สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเจอกับตัวเองบ่อยๆนะครับนั่นก็คือการผัดวันประกันพรุ่ง เราจะมาเจาะลึก 5 เทคนิคที่ใช้หลักการทำงานของสมองเพื่อมาช่วยสร้างวินัยกันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนะ เราถึงชอบเลื่อนสิ่งที่ต้องทำออกไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันสำคัญมากเลย หลายคนก็อาจจะบอกทันทีเลยว่า โอ๊ยก็เพราะขี้เกียจไงล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนิสัยธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ในสมองของเราเองนี่แหละ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะ เรามาทลายความเชื่อเก่าๆ ที่บอกว่าการผัดวันประกันพรุ่งนี้มันคือความขี้เกียจล้วนๆ หรือเป็นข้อบกพร่องของเรากันก่อนเลยครับ คือในทางจิตวิทยานะครับไอความรู้สึกที่ไม่อยากจะทำอะไรที่มันต้องใช้แรงเยอะๆเนี่ย มันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราเลยนะ เป็นนกลไกที่ถูกวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อประหยัดพลังงานครับ คือเก็บแรงไว้ใช้ในยามจำเป็นจริง ๆ ดังนั้นการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันเลยไม่ใช่ข้อบกพร่องอะไรเลย แต่มันคือโปรแกรมที่ติดตั้งมากับตัวเราตั้งแต่เกิดต่างหากล่ะครับ พอเรารู้แบบนี้แล้วว่าเรากำลังต่อสู้กับสัญชาตญาณดั้งเดิมของตัวเองอยู่คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีล่ะ เอาละครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันว่าจะแฮ็กระบบปฏิบัติการของสมองเราให้ทำงานเพื่อเราได้ยังไง หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือแทนที่เราจะใช้พลังใจทั้งหมดที่มีไปฝืนทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำเนี่ย เราจะเปลี่ยนมาใช้เทคนิคทางจิตวิทยาเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยแหละ มาหลอกล่อให้สมองยอมร่วมมือกับเราแทน มันคือการทำงานแบบ work smart ไม่ใช่ work hard นั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่จับต้องได้กันบ้างดีกว่า รู้ไหมครับว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการทำอะไรให้สำเร็จเนี่ย มันคือการเริ่มต้นนี่เอง งั้นเรามาดูเทคนิคที่จะมาช่วยเราทลายกำแพงด่านแรกนี้กันเลย กฎข้อแรกเลยนะครับ เรียกว่ากฎ 2 นาทีครับ แนวคิดเนี่ยง่ายมากๆเลย ไม่ว่าเป้าหมายของเราจะใหญ่โตแค่ไหนก็ตามนะ ให้เราย่อส่วนขั้นตอนแรกสุดลงมาให้เหลือแค่สิ่งที่ทำเสร็จได้ภายใน 2 นาทีพอ เป้าหมายหลักเนี่ยไม่ใช่การทำงานให้เสร็จนะครับ แต่คือการเริ่มให้ได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดูตัวอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ แทนที่เราจะตั้งเป้าว่า ฉันจะวิ่ง 5 กิโลเมตร ซึ่งสมองจะมองว่า โอ้โห งานใหญ่ น่ากลัว ไม่เอาดีกว่า ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะผูกเชือกรองเท้าวิ่ง แค่นั้นพอ หรือแทนที่จะบอกว่าฉันจะอ่านหนังสือทุกวัน ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะอ่านแค่หน้าเดียว เห็นไหมครับ พอมันง่ายแค่นี้เราก็จะทำได้ พอทำสำเร็จปุ๊บ สมองก็จะรู้สึกดี แล้วแรงต้านในการจะทำต่อเนี่ย มันจะลดลงไปเยอะอย่างไม่น่าเชื่อเลย มาถึงเทคนิคต่อไปกันบ้างครับ อันนี้เรียกว่ากฎ 5 วินาที เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยนะ ในการตัดวงจรการหาข้ออ้างของสมองเรา วิธีใช้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่า เออ เราควรจะทำสิ่งนั้นนะ ให้นับถอยหลังทันทีเลยครับ จังหวะที่เรานับถอยหลัง 5 4 3 2 1 มันเหมือนเป็นการสร้างความเร่งด่วนขึ้นมานิดๆนะครับ ซึ่งมันจะไปขัดจังหวะสมองส่วนอารมณ์ที่กำลังจะเริ่มหาเหตุผลมาอ้างว่า เฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ แล้วมันจะไปปลุกสมองส่วนหน้าที่ที่เกี่ยวกับการตัดสินใจและการลงมือทำขึ้นมาทำงานแทน พอนับถึง 1 ปุ๊บก็แค่ขยับตัวทันทีเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรต่อแล้ว เหตุผลที่เทคนิคพวกนี้มันได้ผลเนี่ย ก็เพราะหลักการที่เรียกว่า the do something principle ครับ คือคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิด คิดว่าต้องรอให้มีแรงบันดาลใจก่อน ถึงจะลงมือทำได้ แต่ความจริงแล้ววงจรมันกลับด้านกันเลยครับ เราต้องเริ่มจากการลงมือทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ไปก่อน และความสำเร็จเล็กๆ ที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับ ที่จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากทำต่อไปอีก โอเคครับ พอเราผ่านด่านแรกคือการเริ่มต้นมาได้แล้วคำถามต่อไปคือ แล้วจะทำยังไงให้มันต่อเนื่องล่ะทำยังไงให้มันกลายเป็นนิสัยที่ยั่งยืน มาดูกันต่อเลยครับ ในเรื่องของการออกแบบเพื่อสร้างวินัย เทคนิคนี้มีชื่อเก๋ๆว่า temptation bundling หรือแปลง่ายๆ ก็คือการจับคู่สิ่งล่อใจครับ หลักการของมันคือการใช้ประโยชน์จากโดพามีน หรือสารแห่งความสุขในสมองเรานี่แหละ มาทำให้งานน่าเบื่อๆกลายเป็นสิ่งที่น่าทำขึ้นมาซะงั้น สูตรมันง่ายมากเลยครับ คือเอาสิ่งที่เราต้องทำมาทำพร้อมๆ กันกับสิ่งที่เราอยากทำ ตัวอย่างในนี้ชัดเจนมากเลยนะ เช่น เราตั้งกฎกับตัวเองเลยว่า จะฟังพอดแคสต์รายการโปรดได้ก็ต่อเมื่อกำลังออกกำลังกายอยู่เท่านั้น หรือว่าจะดูซีรีส์เรื่องโปรดตอนต่อไปได้ ก็ต้องตอนนี้กำลังพับผ้าไปด้วย วิธีนี้มันจะทำให้สมองเราเนี่ยเชื่อมโยงความสุขจากการทำสิ่งที่ชอบ เข้ากับงานที่ปกติแล้วเราไม่อยากทำครับ มาถึงอีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญมากๆเลยครับ คือจริงๆ แล้ว คนที่มีวินัยสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าเขามีพลังใจที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นเสมอไปนะครับ แต่บ่อยครั้งเลยที่เคล็ดลับของเขาคือการเป็นคนที่เก่งในการออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อการทำนิสัยที่ดีต่างหาก หลักการมันง่ายๆเลยครับ คือลดแรงเสียดทานสำหรับนิสัยที่ดี และเพิ่มแรงเสียดทานสำหรับนิสัยที่ไม่ดี อยากอ่านหนังสือก็วางไว้บนหมอนเลยครับทำให้มันง่ายสุดๆ อยากดื่มน้ำเยอะๆ ก็วางเหยือกน้ำไว้บนโต๊ะทำงานเลย ในทางกลับกัน ถ้าอยากเลิกเล่นมือถือบ่อยๆ ก็เพิ่มความยากให้มันครับ เอาไปวางไว้ห้องอื่นเลย ยิ่งขั้นตอนยุ่งยากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งขี้เกียจทำมันมากเท่านั้น และแล้วเราก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคที่ลึกซึ้ง และทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว นั่นก็คือการเปลี่ยนอัตลักษณ์ หรือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองครับ ลองฟังความแตกต่างของประโยคดูนะครับ ระหว่างการพูดว่า ฉันกำลังพยายามจะวิ่ง กับการพูดว่าฉันเป็นนักวิ่ง เห็นไหมครับคำว่าพยายามเนี่ยมันแฝงความหมายว่าเรายังไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้นจริง ๆ แต่การประกาศไปเลยว่าฉันเป็น มันคือการเปลี่ยนความเชื่อในระดับตัวตนของเราเลย พลังของมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเราเชื่ออย่างสุดใจจริง ๆ ว่าเราเป็นคนแบบไหน สมองและพฤติกรรมของเราจะพยายามทำทุกอย่างเลย เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าความเชื่อนั้นเป็นเรื่องจริง มันทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะ ถ้าเราเชื่อว่าฉันเป็นนักวิ่ง การตัดสินใจลุกไปวิ่งมันจะง่ายขึ้นมาทันที เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะนั่นคือสิ่งที่นักวิ่งเขาทำกันเป็นปกติไงล่ะ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เทคนิคทั้งหมดกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาสรุปทุกอย่างให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการ ที่เอาไปใช้ได้ทันทีกันเลยดีกว่า ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ถ้าปัญหาคือลังเลที่จะเริ่ม ให้ใช้กฎ 2 นาทีเข้าช่วย ถ้าชอบหาข้ออ้างอยู่เรื่อย ให้ใช้กฎ 5 วินาที นับถอยหลังแล้วลุกเลย ถ้ารู้สึกเบื่อ ก็ลองจับคู่สิ่งเร้าดู เอาของที่ชอบมาล่อ แล้วสุดท้าย ถ้าอยากจะสม่ำเสมอ ต้องเปลี่ยนที่ความเชื่อเลยครับ คือการเปลี่ยนอัตลักษณ์ของเรานั่นเอง และสุดท้ายจริงๆ ครับ มีกฎสำคัญอีกข้อที่อยากจะฝากไว้ นั่นคือ ห้ามพลาด 2 ครั้งติดครับ การมีวินัยเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องสมบูรณ์แบบ 100%นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่จะมีวันที่หลุดไปบ้าง แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าวันนี้พลาดไป พรุ่งนี้ต้องกลับมาทำทันที อย่าปล่อยให้การพลาดแค่ครั้งเดียว กลายเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรความล้มเหลว เพราะการล้มและลุกกลับมาได้เสมอนี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างวินัยที่แท้จริงในระยะยาว